กำลังพล แถว ตรง แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ตรงหน้าบัญญัติ ยกอกอึ๊บ กับผมพันตำรวจตรีปฏินันท์จันหนองไทรสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรทำหน้าที่ผู้ควบคุมแถวนำกำลังพลข้าราชการตำรวจสังกัด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตระเวนชายแดนกองบังคับการตำรวจสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 8 ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรมาเข้าที่รวมพลเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้าง มือลง
พิทักษ์บุรพา รองผู้บัญชาการราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ผมขอขอบคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 ตำรวจภูธรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในห่วงวันหยุดยาว เทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2566 พร้อมทั้งกำหนดให้คน ร่วมเทศกาลสงกรานต์ 2566 ในวันนี้นะครับเวลา 17:30 น.โดยบริการกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การเปิดสถานการณ์ นอกเวลาหรือเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด และสถานบริการที่ปล่อยปละละเลยสามารถลดจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บจากการเสียชีวิตอุบัติเหตุทางถนนให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด เทศกาลสงกรานต์ 2566 ในครั้งนี้ สายเหนือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชุมพรสถานีกองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจน้ำกองกำกับการสืบสวนหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ท่าน พันเอกประสิทธิ์ศักดิ์ศรีสุขรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทน ผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรท่านรองผู้การทุกท่าน ท่านผู้กำกับเมือง ผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ ผู้กำกับวิสัยปากน้ำ ผู้กำกับธานีผู้กำกับสืบ และก็ผู้กำกับสอบสวนนะครับ แล้วก็ ตัวแทนผู้กับ การตำรวจตระเวนที่ 41 กตตรฝ่ายปกครองอาสาสมัครแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับ ให้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว ระดมกวาดล้างการดูแลอำนวยความสะดวกการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เทศกาลสงกรานต์ 2566 นะครับ การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและการดูแลอำนวยความสะดวกการจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมเพื่อป้องกันอาชญากรรม รักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน การดูแลอำนวยความสะดวกการจราจรป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน ในห่วงวันหยุดยาว ทำให้มีผู้รับบาดเจ็บเสียชีวิต และอาจมีช่วงเวลาที่กลุ่มไม่หวังดี กลุ่มบุคคลต่างๆก่อเหตุร้ายได้นะครับ ช่วงเทศกาลอันช่วงก่อนควบคุมเข้มข้นตะกี้ท่านรองไปศักดิ์รายงานแล้ว เป็นการระดมป้องกัน จริงๆแล้วก็ใช้ตัวเขาเรียก ซึ่งหมายความว่าช่วงที่ควบคุมใจให้คนดีสร้างวิถีชุมชนป้องกันตนเองนี่ครับนี่เป็นหลักที่การสร้างสังคมให้สงบสุขเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ แล้วก็ให้ร่วมทำงานแบบมืออาชีพ ท่าน พลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย โดยเฉพาะตำรวจก็ต้อง ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับสวมหมวกนิรภัยเมาไม่ขับ นี่เป็นสายหลักขับไม่เร็วนะครับอ้วงไม่ขับ
กำลังพลแถว ตรง ตรงหน้าบัญญัติ ยกอกอึบ มือลง ระเบียบพัก
ไม่หวั่นไหว ต่อตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม